ก็คือถึง 90 เนี่ย ตั้งแต่ 98 จนถึง 90 เนี่ย เป็นโซนที่มีความแข็งแรง แล้วก็เป็น order block ด้วย ถ้าราคามาแตะแล้วมันตีกลับเลย มี price action กลับตัวด้วย ก็ค่อย follow ฝั่ง B ขึ้นไปเลย ผมบอกแล้ว ถ้านั้นราคาควรเกินเท่าไหร่ ราคาไม่ควรเกิน 2403 ข้างบนนี้นะ 0302 เนี่ย ถ้าราคาตีกลับขึ้นไปแล้วไปยืนเหนือตรงนั้นได้ เดี๋ยวมันต่อขึ้นไปข้างบนครับอย่างงั้นเราก็ B follow ขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวนะครับ มีคนถามว่า อ๋อ อยากให้ใส่ ลิงก์ B บล็อกเหรอครับ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงนะครับ ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ผมไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่ ตัวนี้แป๊บนึงนะครับ ให้ลิงก์ไว้หนึ่งลิงก์เนาะ อ่ะลิงก์นี้ครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ เอ้า your camera was not post because อะไรวะ เขาไม่ให้ใส่ลิงก์หรอ อ้าวผมไม่รู้นะจริงจริงดิ อ๋อ live setting ไม่ได้